พยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ แม้แต่ในวันที่ดวงตก เป็นอย่างนี้ครับ คือช่วงนี้เนี่ยผมมีเรื่องเครียด ซึ่งจริงแล้วเรื่องเครียดสำหรับผมไม่ได้เป็นปัญหาก็คือเราคิดเราก็แก้ไข แต่ปัญหาก็คือ นานๆทีจะเป็นไข้ ก็มาเป็นไข้ในห้วงเวลาที่ต้อง คิด แก้ปัญหาอย่างมาก มันคิดไม่ค่อยออก ตรงนี้แหละนะครับ มันทำให้ เขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาส ทำให้เจอสิ่งล้ำค่าของชีวิต สำหรับชีวิตของคนที่มีวินัยดี จนกลายเป็นนิสัยที่ดี มีสภาพความพร้อมในชีวิตที่ดี พึงพอใจได้แล้ว วิดีโอนี้เนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ชีวิตยุ่งเหยิงอย่างผมนะครับ เต็มไปด้วยวิบากกรรมเนี่ย ผมว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ผมจะพูดถึง3คำ หลังจากที่ทำการบ้านมาหมดแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วก็อยากให้ไปลับสมองตนเอง ด้วยการไปทำการบ้านจากวิดีโอหมายเลขก่อนหน้า ไปลองทำเลยนะครับ แต่ วิดีโอนี้เนี่ย ผมจะเฉลยเอาไว้ฟังเองนะครับ มี3คำ ที่ เป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือจุดเปลี่ยน การเปลี่ยน และ การไปถึงกิจกรรมคุณภาพจริงๆ จนเกิดประสบการณ์คุณภาพ ไปถึงก็คือเราได้ไปทำแล้ว ทำแล้วดีขึ้นแล้ว ทำแล้วเกิดทักษะฝีมือแล้ว นั่นคือกิจกรรมคุณภาพนะครับ จุดเปลี่ยนของผมคืออะไร ก็ผมก็หามาโดยตลอด แต่จุดเปลี่ยนที่ง่ายที่สุดของผมก็คือการที่นึกถึงวันที่เราได้สัมผัส สุดยอดของสิ่งมีชีวิตที่ มีพลังงานเกี่ยวกับ บริสุทธิ์ที่คุณ กรุณาที่คุณ ปัญญาที่คุณสูงมากๆ แปลว่าอะไรครับ เราเคยสัมผัส เราจำความสัมผัสนั้นได้ มันเหมือนกับคนที่ กำลังอยู่ในความทุกข์ แต่นึกถึงความสุขมหาศาลที่ตนเองเคยได้รับ ตรงนี้เนี่ยผมจะถือเป็นจุดเปลี่ยนของผม ถึงแม้แบบจะป่วยอย่างมากนะครับ คือคิดอะนอนคิดเฉยๆคิดได้ แต่พอถึงเวลาจะมาทำจริงๆเนี่ย ความคิดและการกระทำมันไม่สอดคล้องกัน คือคิดในหัวแล้ว แต่เขียนเนี่ย เขียนออกมาลำบาก ผมก็ขำมันนะว่าทำไมต้องมาเจอ กับตนเองในสภาพแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วความคิดก็ไม่แตกฉาน แล้วเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไง แน่นอนครับ การที่เรามาเลื่อนดูวิดีโอช็อตเนี่ย ไปเรื่อยเนี่ย มันก็ง่าย การที่มาฟังวิดีโอ ดูหนังฟังเพลงมันก็ง่ายนะ แต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย คือพอไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเกิดอาการเหมือนอาการติดอะไม่รู้จะทำอะไรคิดอะไรไม่ออก มาเลื่อนดูหน้าจอดีกว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันสองวันนี้เพราะว่ามันป่วยอะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอแต่ คือมันไม่ได้มีอาการรุนแรง แต่มันมีอาการที่แบบมันหนักหัว นะครับ แล้วผมก็พยายามที่จะฟื้นตัวให้เร็วด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยการที่เราไปเจอจุดเปลี่ยนเนี่ย สามารถไปเจอได้เองนะครับเราจะดึงอะไรมาเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้จากนั้นครับ ผมก็ไปเจอ การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็คือสำหรับผมนะ คือการเลิกเชื่อตนเอง เลิกเชื่อไอ้ดามตัวเก่า แล้วมาดูว่า คือธรรมดาเนี่ยคนจะเดินใช่ไหมก็สักแต่ว่าเดินไป คนจะดื่มน้ำคนจะเต้นรำ คนจะร้องเพลงเนี่ย ก็สักแต่ว่าทำไป แต่การที่เราไม่ได้สักแต่ว่าจะทำ แต่เรากำหนดก่อนอ่ะ นี่จะเดินนะเดินให้ดี เดินไม่ดีเดินแบบทั่วๆไปสักแต่ว่าเดินกับตั้งใจเดินให้ดีมุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารมีสติกำกับกล้ามเนื้อในการเดินแตกต่างกันนะครับ การที่เพื่อนร่วมงานคู่รักจะมาคุยกันว่าเราจะกำหนด กิจกรรมการงานที่จะทำต่อไปยังไง กับการที่สักแต่ว่าทำทำกันไปเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ การที่ หน่วยงานหนึ่งบริษัทหนึ่ง จะทำงานไปเรื่อยๆกับการมีแผนงานที่ชัดเจนมีผังงานทีมงานที่ชัดเจนมีผังพัฒนาทีมพัฒนาที่ชัดเจนมีผังพิเศษทีมพิเศษที่ชัดเจน มันแตกต่างกันซึ่งตรงนั้นเนี่ยการเลิกเชื่อ ตนเองแบบเก่าๆแล้วมากำหนดให้ดี ดูให้ครบแล้วทำให้ดีเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงของผม แปลว่าอะไรครับ จุดเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สามารถไปรับสมอง แล้วไปออกแบบได้เอง คือที่พูดนี้คืออะไรก็คือนี่แหละแกนหลักของชีวิตของผมคือจุดเปลี่ยนการเปลี่ยนและการถึงกิจกรรมคุณภาพจนเกิดประสบการณ์ที่ดีจนเกิดทักษะฝีมือจนเกิดกิจการจนเกิดอะไรพวกนี้นะครับนี่คือ แนวคิด ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับคนที่ มันดีได้ยากอย่างผมเนี่ย ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับกิจกรรมคุณภาพคืออะไรอันนี้สำคัญมากๆผมเพิ่งเป็นเนี่ยวันสองวันนี้แหละเพราะป่วยนี่แหละหาข้ออ้างให้กับตนเองในการไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็เลื่อนช็อตวิดีโอไป บางทีก็ดูวิดีโอยาวแหละนะครับก็ดูไปเรื่อย พอเงยหน้าขึ้นมาไม่อยากทำอะไรแล้วคิดอะไรไม่ออกเหมือนเดิม ก็อยากจะกลับไปดูเหมือนเดิมนี่คือความจริงที่เกิดขึ้น แต่การดูวิดีโอนี้เนี่ยเหมือนกับมี เทวดามาบอกนะครับกิจกรรมคุณภาพเนี่ยสำคัญมากๆเขาทดลองกับสุนัข ที่เขาขังไว้เนี่ย เขาก็เอาอาหารไปให้มันกิน นานๆก็เอาอาหารไปให้ทีหนึ่ง เป็นอาหารที่สุนัขชอบ สุนัขก็ ดีใจ พอเห็นอาหารเขาก็น้ำลายไหลจากนั้นครับก่อนที่จะให้อาหารสุนัขเขาจะสั่นกระดิ่งมีเสียงกระดิ่งดังมาก่อนกิ้ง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 แล้วก็เอาอาหารให้สุนัข เขาเริ่มสังเกตว่าแค่สั่นกระดิ่งเนี่ยสุนัขก็น้ำลายไหลแล้วแสดงอาการอยากอาหารแล้ว จากนั้นเขาทดลองขั้นเหนือกว่านั้นอีกก็คือเขาสั่นกระดิ่งแต่ไม่มีอาหาร สั่นกระดิ่งไม่ต้องมีอาหาร ไปบ่อยๆเลย ทุกครั้งที่สั่นกระดิ่ง สุนัขก็ยังจะแสดงอาการดีใจเหมือนกับได้ลุ้น ว่าน่าจะมีอาหารมาให้ ที่พูดนี้คืออะไรครับ การที่เราประทับใจ กับอย่างผมเนี่ยประทับใจกับการเลื่อนดูจอเนี่ย ทั้งที่ไม่ได้อะไรอ่ะ แต่เราก็ได้ลุ้นว่าเราจะได้ดูเราจะได้เห็นอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่เห็นนะครับ ทั้งที่ไม่เกิดประโยชน์ ผมเลื่อนดูหน้าจอทั้งวันทั้งชีวิต ผมก็ไม่ได้เงินนะ ไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง แต่มันเหมือนได้ลุ้น นี่คือโซเชียลที่ทำกับเรา บางทีเนี่ย ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือเราเหมือนกับเราได้อะไรบางอย่าง เราได้เงินเราได้แต้มเราได้เลเวลจากการเล่นเกม แต่ในชีวิตจริงๆเราไม่ได้อะไรเลย ทักษะฝีมือก็ไม่เกิดแน่นอน ทักษะฝีมือเกี่ยวกับการเล่นเกมเนี่ยมันเกิดกับเรา ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราเลิกดูโซเชียลเลิกเล่นเกมนะครับ แต่ผมก็เลยจะบอกว่าการออกแบบกิจกรรมที่มีคุณภาพ มาให้เราผ่านเนี่ยมันมีผลกับตัวเรา มันมีผลต่อสมอง ซึ่งเขา เรียกสารนั้นว่าโดพามีนนะครับ ที่มีผลต่อสมองในลักษณะของสุนัขแบบนั้น จากนั้นเขายกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องให้เครดิตใน YouTube วันนี้ ผม จำชื่อวิดีโอไม่ได้จริงๆคือถ้าย้อนกลับไปดูประวัติการดูก็จะจำได้แหละนะครับ ก็จะรู้ว่าเขาคือใครนะครับ เขายกตัวอย่างเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกลักพาตัวไป พ่อแม่ก็ตามหาลงข่าวหนังสือพิมพ์โด่งดังเลย จากนั้นเนี่ยผ่านไปหลายสิบวัน รู้สึกว่าจะเป็น 60 หรือ 90 วัน ผมจำตัวเลขไม่ได้ ปรากฏเธอไปปล้น ที่ธนาคาร ศาลก็ไต่สวน ว่าเธอโดนบังคับอะไรหรือไม่ เธอบอกว่าประมาณว่าไอ้กลุ่มโจรเนี่ย เป็นคนกลุ่มคนที่ให้คุณค่า ความหมายของชีวิตกับเธออย่างมาก ผู้หญิงคนนี้นะครับ เธอไปปล้น สิ่งที่โจรล้างสมองเธอก็คือ มีพฤติกรรมของการขู่จนเธอรู้สึกหวาดกลัว จะโดนคุกคาม จากนั้นก็มี ในทีมนักโทษแหละ แต่คนละคนกัน มาดูแลให้อาหารให้ความปลอดภัยสร้างความไว้วางใจให้กับเธอนะครับ จากนั้นก็มีอีก คนหนึ่งอาจจะเป็นคนเดียวกับคนที่ให้อาหารก็ได้นะครับ ก็ดูแลก็ได้ ก็คือมารับฟังเธอ มาเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของเธอ มาปรับทุกข์ ซึ่งทั้ง3ตัวมีฮอร์โมนที่แตกต่างกันทั้ง3ตัว ก็คือข่มขู่ ดูแลปกป้อง กับ เข้าอกเข้าใจ พูดคุยสื่อสารกัน เป็นธรรมชาติของสายสัมพันธ์นะครับไอ้กลุ่มที่3นี่คือการสร้างสายสัมพันธ์ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปล้างสมองใครนะครับ แต่ผมบอกว่า คนเราสามารถมาร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมคุณภาพ ไม่ได้บอกว่าให้ไปข่มขู่ แต่มันคือความเข้าอกเข้าใจคือสายสัมพันธ์ คือกิจกรรมความรักความเอื้ออาทร แน่นอนเราต้องผ่านขั้นตอนของการที่เราเคยยากลำบากมาบ้าง มันไม่ง่ายครับ ที่จะทำได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากอะไรเลย เราอยู่ในสังคมที่ ที่ตอนนี้เนี่ย คนเสพติดโซเชียลหรือเปล่าเราอยู่สังคมที่คนเนี่ยไม่รู้ว่า อิทธิพลของการหลั่งสารเคมีในสมองเนี่ย มันรุนแรงมากหรือเปล่า นะครับแต่ผมก็ยืนยันว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไปเจอ คำว่าจุดเปลี่ยนของเราแล้วเราดึงมันมาใช้ได้จริงๆเราไปเจอการเปลี่ยนแปลงแล้วดึงมาใช้ได้จริงๆเรารู้ว่า เราจะออกแบบกิจกรรมคุณภาพแบบใดก็คือเราไปอ่านหนังสือเนี่ย จะรู้สึกทรมานมากสำหรับคนที่ติดเกมติดดูละครแล้วไม่เคยอ่านไม่เคยเขียนเนี่ย อุ้ยทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องแต่การที่เราไปฝืนไปนั่งหน่อย จากนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่อ่านธรรมดา แต่อาจจะนอนนึกถึงคุณค่า ความสำคัญและผลพลอยได้ที่จะเกิดจากการอ่านหนังสือ จากนั้นเนี่ย สำนึกผิดว่าการที่เราไปทำไม่ดีอะไรบางอย่างเนี่ย เฮ้ยเรากลับกลายเป็นคนดีก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำได้หมดนะครับทำได้หมดนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดคืออะไรครับ เขาเรียกว่าประสบการณ์สอนคน ถ้าผมมีชีวิตที่ปกติไปเรื่อยไม่ได้เจอประสบการณ์ที่แบบ ต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งในวันสองวันนี้ไม่ได้เจอประสบการณ์ที่เราคิดอะไรไม่ออกธรรมดาผมเป็นคนที่คิดได้ไว หัวแล่นนะครับแต่ ตอนนี้ก็ยังคิดออกได้ยาก ต้องไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มาคิดแล้วร่างกายก็ยังอ่อนเพลียอยู่เลย นะครับตอนนี้เนี่ยก็ คือไปทำอะไรสักอย่างนึงคือมีคนพูดผมก็บอกว่าคุยเล่นกวนๆนะได้ แต่เอาเป็นกิจลักษณะตอนนี้ไม่ได้ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือ โรคภัยเนี่ยมันก็หนักจริงๆแต่ผมเป็นคนที่หายได้ไวมากนะครับก็เป็นมาวันสองวันแล้วก็วันนี้ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นทุกอย่าง ไม่มีอาการไข้แต่สมองมันก็ยังไม่แล่น ขอบคุณจริงๆที่เลื่อนไปดูวิดีโอนั้นนะครับทำให้ผมรู้ว่า เราติดอยู่ใน วังวนของการเสพติด ยุคใหม่นะครับคือเคยมีนะครับไอสารเสพติดอย่างฝิ่นเนี่ย เขามาทำเป็นการค้าทำมาเป็นธุรกิจเลย จนต้องปิดไปเพราะว่า ทำร้ายคนมากมายผมไม่บอกว่าต่อไปโลกยุคนี้จะต้อง เลิกโซเชียลนะครับเลิกเกมเลิก short วิดีโอนะครับ เขาทำเพื่อการกระตุ้นบางทีกระตุ้นยอดดูบางทีกระตุ้นโฆษณาเพื่อให้เกิดการขาย มีสินค้าบางอย่างเนี่ย เขานำเสนอเขาผลิตมาเขาทำอะไรอะเล่นกับสมองของคนนะครับเป็นลักษณะของผู้เชี่ยวชาญจิตวิทยาเลย เขาจึงขายได้ดีผมไม่ได้เก่งหรอกนะครับแต่คล้ายๆกับว่าพึ่งพาสองลักษณะก็คือเผื่อใครจะไม่ได้มองว่าผมเป็นบ้าเนาะแล้วเรามาออกแบบกิจกรรมก็คือเราเลิกเชื่อแล้วเราไปอยู่ในกิจกรรมดีๆได้นานพอก็อย่างที่ผมบอกว่า อ่ะ ชั่วโมงนึงเนี่ย เราจะมาคุยกันว่าเราจะทำความสะอาดห้องน้ำเราจะไปพัฒนาสินค้าและบริการเราจะ พัฒนาพลังเงินเนี่ย ร่วมกันของครอบครัวยังไง เราจะมาคุยกันจนเกิดผังพัฒนาทีมพัฒนาผังพิเศษทีมพิเศษผังงานทีมงานที่ดียังไงอ่ะเราก็จะมาคุยกันแล้วทำจริงๆนั่นแหละนะครับก็คือมันไม่ได้ซับซ้อนพูดไปหมดแล้วอย่างประเทศไทยเนี่ย ก็มีศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงขึ้นมาจริงๆก็ไปตั้งขึ้นมาจริงๆอย่างตัวผมเองตอนนี้ก็สบายแล้วนะครับสบายแล้วจริงผมจะไปติดเกมติดโซเชียลไปเรื่อยก็ได้แล้วก็ มามึนๆงงๆพอสักพักไม่รู้จะทำอะไรผมก็ไปเลื่อนดูใหม่อันนี้เกิดขึ้นจริง นะครับ มันทำได้ คือไม่ไหวก็นอน นอนแล้วสักพักมันก็ฟื้นนะ ไอตัวเชื้อไข้หวัดใหญ่นี่ มันมหัศจรรย์จริงๆนะครับจากนั้นเนี่ย ทุกท่านครับ สำหรับผมเจอจุดง่ายของผมแล้ว จุดเปลี่ยน การเปลี่ยนคือไม่เชื่อตัวตนแบบเดิมๆแล้วก็ มาบิ้วมันหน่อยบิวอัพหน่อยแล้วก็ ถึงกิจกรรมคุณภาพอย่างนั่งสมาธิเนี่ยการที่เรามา ผมก็ยังไม่นั่งนะผมก็นวดตัวอะไรสบายไปเดินไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ มามองว่า ประโยชน์มหาศาล จากการเจริญสมาธิจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วผมก็จะมาเจริญสมาธิแล้วก็ปรับแก้ ไปพร้อมๆกับอารมณ์ของสมาธินั่นแหละแต่อารมณ์หนึ่งก็คืออารมณ์การเล็งเห็นคุณค่าของสมาธิที่จะ ไปทำสมาธิได้นาน คนคนหนึ่งก็รู้ว่าไปเล่นเกมไปติดโซเชียลไปอะไรมันง่ายกว่า แต่เขามาเห็นคุณค่าของการพัฒนาทักษะการเรียนเช่นการอ่านการฟัง การพูดการเขียน นี่แหละ นะครับ จุดเปลี่ยนการเปลี่ยนการไปถึงกิจกรรมคุณภาพจริงๆผมหวังพึ่งพา การที่ พวกเราทั่วไทยเนี่ยจะไปเข้าถึงคำว่า ชีวิตอยู่ดีๆมันไม่ดีขึ้นมาได้หรอก ถ้าเราโยกย้ายตนเองจากแบบเก่าแล้วมาผ่านกิจกรรมคุณภาพให้ถึงยิ่งขึ้นจริงๆอ่ะมันผ่านได้ จุดเปลี่ยนการเปลี่ยนผมขอพึ่งพาตรงนี้จริงๆจากนั้นผมขอพึ่งพาครับใครจะมาเล่นกับผมผมยินดีแต่กิจกรรมที่แบบเกิดจากความไม่รู้อ่ะบางคนถึงขั้นโกหกได้เพื่อให้ตนเองมีเงินมีอำนาจบางคนถึงขั้น เคยทำร้ายบางคนได้อย่างบางคนเนี่ยขู่แล้วกลัวนะกลัวเขาแต่อย่างผมเนี่ยถ้าใครมาขู่ผมเนี่ยผมจะไปตรวจสอบว่าคนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะอะไรครับ มัน คนไม่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยถ้าใครก็แล้วแต่ทำดีกับผม ผมก็ไม่ได้มองหรอกว่าเขาจะเป็นคนดีคนเลวนะครับก็ปล่อยเขาไป แต่ถ้าเขามาขู่มาทำร้ายเนี่ยมันก็ไม่ไหวคือคนไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับประสบการณ์ที่เจอมามันก็สอนเราแต่ถามว่าผมจะเปลี่ยนไหมผมไม่เปลี่ยนเพราะว่า คนเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงโตไม่ใช่งูอ่ะที่ต้องมาขู่กัน ไม่ใช่แมวนะครับแต่คนเราเป็นคนซึ่งเรา วิเคราะห์ชีวิตได้เราพัฒนาได้เราเลือกได้ที่จะมาสื่อสารกันอย่างสร้างสรรค์ แล้วกลายเป็นทีมที่มีคุณภาพเป็นทีมพิเศษตามนี้แหละจริงๆนะครับซึ่งผมก็พัฒนามาถึงจุดนี้แล้วแต่ด้วยความ เขาเรียกว่าวิบากกรรมและการที่ไม่เอาจริงของผมเนี่ย ก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยเขาจ้างทำงานก็ทำงานไปอยู่ในสังคมไป ก็เลยเผลอได้ไปเจอคนที่ อาจจะผมเคยทำเข้ามาก็ได้เข้ามาขู่เข้ามาอะไรสารพัดของเขาอะนะครับ แต่ หลังจากนี้เนี่ยถ้าขอร้องได้ก็อยากให้บอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อยนะครับ เผื่อที่สังคมไทยจะเริ่ม มีคนที่มาเข้าใจหลักจิตวิทยาหลักธรรมชาติง่ายๆ แล้วเรามาผ่านกิจกรรมคุณภาพด้วยกัน คนอพยพก็ไม่รู้มาก่อนว่าตนเองจะมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตจนกลายเป็นเจ้าสัวได้ขนาดนั้น มีธนาคารหนึ่งในประเทศไทย ตั้งจากคนอพยพจริงๆนะครับมี ไปดูได้นะครับมีจริงนะครับ เด็กชายคริสเตียโนโรนัลโดเด็กหญิงลิซ่าแบล็คพิงค์อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ วอร์เรนบัฟเฟตก็ไม่รู้หรอกว่าตนเองจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น แต่ทุกคนเหมือนกันก็คือไปผ่านกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมธรรมดาแต่เป็นกิจกรรมคุณภาพที่มันนานพอมันถึงอะไรถึงอารมณ์ความรู้สึก ถึงทักษะฝีมือ ถึงการหลั่งสารเคมีในสมองทุกท่านครับ ลองดูครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับเพราะว่า ให้โลกเนี่ยกล้าข้ามพ้นพอเราไม่รู้เราก็ทำร้ายกัน พอเรารู้ เราก็สร้างสรรค์ได้ออกแบบและสร้างสรรค์ทดลองซักซ้อมได้ทั้งหมดขอบคุณครับสวัสดีครับ